มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า Memory Card เนี่ยจะถ่ายตัวของ 4K หรือว่า Full HD เนี่ยได้กี่นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ดูนะครับ โดยผมจะมี CF Express Type A ตัวนี้นะครับ 160 จิกแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของ SanDisk Extreme Pro ตัวนี้ 64 กิกครับ เดี๋ยวเราจะลองเสียบให้ดูนะว่าการอัดแต่ละไฟล์เนี่ยอัดได้กี่นาทีนะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่าเป็น H265 4K แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่สูงสุดเลย นี่สูงสุดเลย แล้วก็ตั้งค่า Proxy แบบ H265 ด้วยครับ ขนาดสูงสุดเหมือนกัน จะถ่ายได้ 160 จิกอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 30 นาที แล้วก็ 64 จิกจะอยู่ที่ 34 นาทีครับ ทีนี้เราจะมาลองเปลี่ยนเป็นตัวของ XAVCS 4K ตั้งสูงสุดแล้วก็ 50 เฟรมครับ ถ้า 50 เฟรมก็เหมือนกันครับ ถ่ายได้อยู่ 1 ชั่วโมง 30 นาที แล้วก็ 64 จิกจะอยู่ 34 นาที ทีนี้ครับ ถ้าเราลองลด frame rate ดู ถ้าลด frame rate เหลือ 25 เฟรม ก็จะถ่ายได้ 2 ชั่วโมง 5 นาทีกับ 47 นาทีที่ 64 กิกนะครับ อันนี้ตั้งแบบสูงสุดเช่นกัน ทีนี้ถ้าเกิดเราปิดตัวของ Proxy ล่ะ ถ้าปิดตัวของ Proxy จะได้ 2 ชั่วโมง 22 นาทีเลยนะครับสำหรับ 160 กิก แล้วก็ 56 นาทีสำหรับ 64 กิก ทีนี้ถ้าเปิด Proxy แต่เป็น SHD ธรรมดา ก็จะได้ 2 ชั่วโมง 13 นาที แล้วก็ 50 นาทีครับ โอเค เรากลับไปที่ HS เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนเป็น SHD แบบ 50 เฟรมจะได้ 4 ชั่วโมง 32 นาที แล้วก็ 1 ชั่วโมง 43 นาทีครับ ที่ 25 เฟรมก็จะได้ 4 ชั่วโมง 42 นาที แล้วก็ 1 ชั่วโมง 47 นาทีครับ ถ้าเป็น XAVC SI 4K ตั้งค่าแบบ 25 เฟรม จะได้ 1 ชั่วโมง 14 นาที แล้วก็ 28 นาทีครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะทำการเปิด Proxy ไว้ตลอดเลยนะ เพื่อที่เวลาทุกคนทำงานนะครับ จะได้อัดไปพร้อมกับ Proxy เลย เรามาดูกันครับว่าถ่ายได้ทั้งหมดกี่นาทีนะ ต่อมาจะเป็น 50 เฟรมนะครับ 50 เฟรม ถ่ายได้แค่ 38 นาทีครับสำหรับ 50 เฟรม 4K แบบ XAVC SI ถ้าเกิด 64 จิกเนี่ยได้ 14 นาทีเองน้อยมาก ต่อมาจะเป็นแบบ HD นะครับ แบบ HD 50 เฟรมหรือเปล่า อ๋อ 25 เฟรม ได้ 2 ชั่วโมง 56 นาทีครับ กับอีก 1 ชั่วโมง 7 นาที ถ้าเกิดเป็นแบบ 50 เฟรมนะครับ จะได้ 1 ชั่วโมง 36 นาที แล้วก็ 36 นาทีครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยว่าถ่ายไฟล์ไหนดีที่สุด ถ้าเกิดอยากจะได้คุณภาพสูงสุดนะครับ ก็แนะนำเป็น XAVC SI 4K ครับ ตัวนี้คุณภาพสูงสุดเลย ถ่าย 25 เฟรมได้ 50 เฟรมได้ แต่ก็ต้องดูเรื่องความจุของ Memory Card ด้วยว่าจะพอหรือเปล่านะครับ หรือถ้าใครจะถ่าย HD นะครับ ก็แนะนำเป็น XAVC SI HD เลย เพราะว่าตัวนี้ก็จะให้คุณภาพที่ สูงกว่าตัวของ XAVC S HD ธรรมดานะครับสำหรับผมถ้าเกิดจะถ่าย HD ธรรมดาตัวนี้นะ ก็จะเอาไว้ถ่ายพวกคลิปวิดีโอที่จำเป็นต้องถ่ายนานๆนะครับ เช่นคลิปวิดีโอ vlog หรือว่าคลิปวิดีโออะไรที่มันเก็บแบบเก็บความทรงจำที่เราต้องถ่ายนานๆนะครับ ก็จะใช้ตัว HD ธรรมดา เพราะว่ามันสามารถถ่ายได้เยอะ 4 ชั่วโมงเลยสำหรับ 160 กิก แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้เป็น 4K แต่ไฟล์เล็กๆ ผมก็จะเลือกไปเป็นตัวของ H265 เลย แต่ข้อเสียของ H265 นะครับ เรามาดูกัน ข้อเสียของ H265 ก็คือมันจะถ่าย 25 เฟรมไม่ได้ครับ มันจะถ่ายได้แค่ 50 เฟรมเท่านั้น ใครที่ไม่ต้องการ 50 เฟรม ชอบ 25 เฟรมเนี่ย ไม่สามารถถ่ายได้เลยครับ หมดสิทธิ์เลย แต่ผมชอบ 25 เฟรม เอ้ย ผมชอบ 50 เฟรมนะ ก็เลยถ้าเกิดจะให้เลือกระหว่างถ่าย S4K ธรรมดาตัวนี้กับ HS 4K ผมจะเลือกเป็น HS 4K ครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ 25 เฟรม Quality ดีๆ ผมจะมาเลือกตัวของ XAVC SI 4K แทนครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการดูว่า Memory 160 กิกของผมเนี่ย มันถ่ายได้กี่นาทีนะ ให้เพื่อนๆสามารถนำไปประกอบประยุกต์ใช้สำหรับการซื้อ Memory ได้นะครับ ว่าจะซื้อ 160 กิกไปเลยไหม หรืออาจจะเพิ่มเป็น 320 500 1,000 1 เทราไบต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ แนะนำให้ Start Standard เนี่ยอยู่ที่ 160 กิกจะค่อนข้างกำลังดีครับสำหรับผมเนี่ยคือโอเคแล้ว 1 ชั่วโมงครึ่งที่ถ่ายได้เนี่ยก็คือโอเคแล้วอะ่ะผมสามารถถ่าย 1 คลิปได้จบพอดี แล้วก็นำลงคอมก่อนที่จะ format การ์ดทิ้งไปนะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อแค่ 64 GB เนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาค่อนข้างบีบครับ แล้วบางทีที่เราถ่ายไว้แล้วเรายังไม่ได้ลงคอม แล้วเราต้องออกไปถ่ายอีกเนี่ยบางทีเมมมันเต็มไวครับ ก็แนะนำให้เป็น 160 กิกไปเลยจะดีกว่า ในส่วนของ Proxy นะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนอัดเป็น H265 ไปเลย เพราะว่า H264 นะครับมันจะอัดได้แค่แบบ HD นะครับนี่ 1280 คูณ 720 แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น HS นะครับมันก็จะอัดให้เป็นแบบ HD ที่ 420 10 บิตด้วยนะครับ เวลาเรานำไปทำ Proxy ในโปรแกรมเนี่ยผมว่ามันไฟล์มันเล็กกว่าตัวของการถ่ายแบบปกติ แต่ว่ามันก็ทำให้เราตัดต่อได้ลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับผม Proxy จะแนะนำเป็น HS HD ตัวนี้มากกว่าครับ แต่ก็ต้องดูเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าสามารถรองรับไฟล์ H265 ได้หรือเปล่า ส่วนถ้าปิดไปนะครับ มันก็จะได้พื้นที่เพิ่มไม่เยอะนะสำหรับผมมันนิดเดียวเองอะ อย่างเมื่อกี้เนี้ย1ชั่วโมง 39 นาทีนะครับ ถ้าผมเปิด Proxy ขึ้นมาก็จะหายไป 9 นาทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวปิดให้ดู เนี่ยเห็นไหม1ชั่วโมง 39 นาที มันเพิ่มมาอีกแค่ 9 นาทีเองสำหรับบางคนที่ซีเรียสมากๆนะครับ ก็ถ่ายเป็นธรรมดามาก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาทำ proxy ในโปรแกรมทีหลังเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างเสียเวลานิดนึงนะครับสำหรับผมการทำ proxy ด้วยตัวกล้องเลยเนี่ยสะดวกกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่าในการทำงานนะครับ แนะนำให้เปิดไฟล์ proxy ไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ไฟล์เล็กๆ ก็เปลี่ยนเป็น S ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่แนะนำเป็น HS ดีกว่าจริงๆดูดิ ผมปิดตาแล้ว เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เปิดผมเด้อแต่ดู ผมก็เซิงเชียวพอดีมัดผมมา โอเค เจอกันครับ บ๊ายบายครับ
Just trying to get something smoky.
Do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky. I do for you. I'm just.